ครับ ทริปบรรยากาศ ต่างบ้านที่ ลงเมาส์มานะครับ ต้นคุยไทยครับ ใช้กันมาครับ เสียงไกลครับไปด้วยวันนี้มาบ้านที่ครับ เจอกันครับ ต้นคลุยไทยครับ ไปบ้านที่ครับวันนี้
ลงเมาส์เข้าลีลาครับ หรือลุงลังครับดอยปุยครับ กล้าบ้านเปียงครับ ถิ่นเหนือดอยปุยครับ กุ้งสายป่าก็คือเก่งครับ อันดอยสะเก็ดครับ ปาอัดวัดหลวง ตั้มพาณิชย์ครับ เกรียงไกรสายลุย อาจารย์ชายครับ ลำพูน ผู้นำทีมวันนี้ครับ เส้นทางชิวๆครับ เริ่มโหมดออฟโรดครับ เส้นทาง สายโหด ติดกันแล้วครับ ดูครับเส้นทางหินครับ ง่ายๆครับ ค่อยๆคลานกันไปครับ ดูครับเส้นทางง่ายๆนะครับ ล้วนๆครับ ข้างทางครับวิวสวยงามครับ คุ้มครับผม ค่อยๆคลานกันไปครับ อ่าเจอไม่ล้มครับ อ้อมกันไป ระวังครับ อ่าโค้งนี้ไม่ง่ายนะครับ ภาพมันตกเหวครับ
มาเอว
เจอโค้งหักศอกอีกแล้วพี่น้อง ดูนะครับอาจารย์เมาส์ครับ กับรถระดับโลก ไปได้ไหมครับ สบายสบายครับลุงเมาส์นะครับ ทักษะล้วนๆครับผม ข้างหน้าเจออุปสรรคครับไม่ล้มขวางครับ ไปกันยังไงดีครับ
อ่าอาจารย์สตีฟครับ อาจารย์สตีฟครับ ง่ายๆครับ
จะหลบไม่ล้มครับแต่ก็มาติดครับอาจารย์ ดูอาจารย์แก้ปัญหาครับ
ติดติดเผาติดเผา ติดเผา ถอยดีกว่า อืมมันมีต่อ ครับแข็งพอดี
ไม่ง่ายครับถอยดีกว่าครับอาจารย์ครับ ตั้งหลักใหม่ครับ
อ่า ครับดูอาจารย์ครับ เทคนิคการ แก้ไขปัญหา เออ ได้ครับข้ามดีกว่าครับ
ดูครับขอนไม้ครับอุปสรรคครับ มาคนเดียวไม่ได้นะครับ ต้องมีผู้ช่วยครับ มาดูครับต้นมะ ปูนครับ ช่วยคอยช่วยเหลือครับ ทุกคนครับ
เพื่อความชัวร์ค่อย โอเค ขอบคุณครับ
อ้าวเจอโค้งหักศอกอีกแล้วครับพี่น้อง
เหมือนจะง่าย แต่ไม่ง่ายครับ
ฝุ่นลื่นลูกลังไปคุยครับ
เยี่ยมเยี่ยม
สบายครับ
<laughs> ครับแคบมากครับ โอ้ ล้อหน้าจะตกเด้อ โอ้ สุดยอดครับอาจารย์ครับ
อันตรายครับ โอ้ถ้าแฮนโดนไม้ต้นคว่ำเลยนะครับลงเหวเลยนะครับ ค่อยๆไปครับ
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น โอเค ได้ ผ่านละ
เจอด่านยากอีกแล้วครับ
ระวังไม้เด้อขวา
ด่านนี้ต้องรอดกันทุกคน
อืม
ไม่มีลืมครับ
รอยจริงๆ
ลายครับเพื่อความปลอดภัยลงจากรถเข็นดีกว่าครับพี่น้อง
ใช่ครับลงก่อนครับ ภัยไว้ก่อน ครับ เป็นทางสายโหด
ครับ อาจารย์เมาบอกไว้ครับ เอ็นดูโร่ คือการ ตัวรอดและปลอดภัย เอาอีกแล้วครับพี่น้อง จะไปทางไหนครับ ขวาก็เหวซ้ายก็เหวครับพี่น้องครับ
ไปไหน ทางนี้อ่ะ ทางนี้ทางนี้
ตามลายอาจารย์เมาส์ดีกว่าครับ ดูครับพี่น้องครับชันจริงๆครับ
ลงโหดโหด
ลายอยู่ตรงไหนไม่ทราบนะครับ เสียงเอาครับใบไม้ก็เยอะครับ
ลงไปแล้วหนึ่งคัน <laughs> เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัย เห็นเอาครับ ยังได้อยู่ครับ
กล้าบ้านเวียงครับ ขี่รถใหญ่ครับ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ ครับไม่ง่ายครับวันนี้
โหดจริงๆครับ อันนี้มาขี่หรือมาเข็นรถวะ อ๋อลงไป
ค่อยๆลงกันไปครับ ประมาทไม่ได้ครับ กิ้งลงเหวอย่างเดียว งานนี้
ทางสุดโหด โหดจริงๆ โหดจริงๆ